ทุกความจริงล้วนมีความเชื่อเป็นปัจจัยทุกปัจจัยของความเชื่อล้วนมีความจริงเป็นเหตุผลพิสูจน์เสมอ ได้เวลาทบทวนอดีตสำรวจปัจจุบันกำหนดอนาคตกับรายการเส้นทางดวงโดยพัฒน์ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรศาสตร์แห่งความจริงและความเชื่อสู่ความสำเร็จที่มั่นคง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเส้นทางดวงนะครับกับผมอาจารย์พัฒน์ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรครับศาสตร์แห่งความจริงศาสตร์แห่งความเชื่อสู่ความสำเร็จที่มั่นคงแป๊บหนึ่ง เอ่อไลฟ์เร็วเกินไปนะครับ นะครับ ก็เดินทางมาถึงวันสุดท้ายนะฮะสุดท้ายท้ายสุดของดวงประจำเดือนนะครับ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็หลังจากที่วันต่างๆก็ได้ เดินทางกันมานะครับ เดี๋ยวนะ นะครับ เดินทางมาก็ครบหมดแล้ว เหลือเพียงแค่วันพุธกลางคืนเป็นวันสุดท้ายนะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่ รอคอยนะครับก็ เรียกได้ว่าถึงเวลาที่จะต้องได้รู้เส้นทางแนวทางของตัวเองนะครับสำหรับ วันพุธกลางคืนประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นั่นเองนะครับโอเค ไพ่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ใบนะครับมี Oracle มี ยิปซีแล้วก็มี พุทธะนะครับหนึ่งใบที่จะมาเป็นตัวช่วยสรุปนะครับ นะครับโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมแชร์ก่อนนะครับ <coughs> เดี๋ยวแชร์บอกทาง เฟซก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ลืมเตรียมตัวแชร์นะครับพอดีแอดมินเราไม่อยู่ ก็เลยต้องแชร์เองเดี๋ยวผมแชร์ก่อนแป๊บนึง นะครับเดี๋ยว คนที่อยู่ทาง Facebook เนี่ยนะครับจะไม่ทราบนะครับพอไม่ทราบปั๊บเดี๋ยวก็จะไม่ทันนะครับ โอเค สองใบแรกนะฮะที่ขึ้นมาสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดานะผมถือว่าไม่ธรรมดา นะ สองใบนี้นะครับทาง Oracle บ่งบอกถึงการช่วยเหลือสนับสนุนแล้วก็มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณพยายามที่อยากจะได้มันนะแต่การที่ได้มาเนี่ยนะครับมันต้องฟันฝ่ามันต้องมีขั้นตอนมันต้องมีวิธีการนะครับที่เรียกได้ว่าต้องต้องวางแผนนะครับมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วคุณจะได้กับมันเลยลักษณะอย่างนี้นะครับดังนั้นสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณปรารถนาในช่วงเดือนมกราคมนี้เนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับจะเป็นอย่างไรก็ต้องมาดูกันนะครับว่าทั้งหมด เป็นอย่าง ที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาบอกอะไรบ้าง แจ้งแอดมินก่อนนะครับว่าแชร์แล้วนะครับแชร์อยู่สามจุดโดยหลักๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยครับมันอยู่ในสถานการณ์ที่ก้ำกึ่งก้ำกึ่งมันจะได้มันจะไม่ได้ และการได้มันต้องมีตัวช่วยของคำว่าได้ ถ้าคุณไม่มีตัวช่วยนั่นหมายความว่าโอกาสที่มันจะได้เนี่ย ค่อนข้างน้อยและการได้มันได้แบบมีเงื่อนไขคุณเข้าใจไหมเออดังนั้นการที่เราจะได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันต้องมีเงื่อนไขเป็นตัวกำหนดนะครับหรือมีเงื่อนไขเข้ามาเป็นตัว เกี่ยวข้อง กับสิ่งที่คุณกำลังคิดสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในหลายๆเรื่อง อ่ะดังนั้นพอเรารู้แบบนี้เนี่ยนะครับ เราก็ต้องเฮ้ย บางอย่างที่เราแน่ใจว่ามันได้แน่ๆเออไอเนี้ยก็ต้องเผื่อใจลงมานิดหนึ่งแล้วก็วางแผน ให้มันมากขึ้นนะวางแผนมันมากขึ้นแล้วก็ลองลองหาวิธีการเนี่ยนะครับว่า วิธีการไหนที่มันที่มันน่าจะเป็นไปได้กับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เพราะอย่าลืมนะครับว่าคนที่เกิดในวันนี้คือวันพุธกลางคืนเนี่ย มันมีหลายอาชีพมันมีหลายปัจจัยมันมีหลายเพศหลายวัยนะครับแล้วก็สิ่งที่ทำมันก็ต่างกันออกไปฉะนั้นจะบอกว่าต้องเป็นแบบนั้นต้องเหมือนกันเป๊ะๆมันคงยากนะครับฉะนั้นเนี่ยความหมายคือให้คุณรู้สโคปหลักๆว่าการที่คุณกำลังคิดอยากจะทำอะไรในช่วงเดือนมกราคมนั้นเนี่ยการคิดการทำมันมีเงื่อนไขเข้ามาเป็นตัวแปร ที่อาจจะทำให้คุณได้ไม่ง่ายเท่านั้นเองนะครับอ่ะมาดูสภาวะทางการเงินในช่วงนี้ถือว่า เข้าขั้นฝืดเคืองนะครับในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยนะครับเพราะธรรมชาติของคนที่ เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยนะครับเป็นสายเฮฮาเป็นสายดื่มเป็นสายเทาๆกันอยู่แล้วเนี่ยนะครับดังนั้นก็เรื่องการใช้จ่ายอะไรต่างๆมากมายเนี่ยก็ให้ระวังครับให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายจนลืม วางแผน แล้วพอเข้าสู่มกรามาเนี่ยนะครับเอ้ยอยู่ดีๆเงินมาดูเงินในกระเป๋าเอ้ามันหายไปไหนลักษณะอย่างนี้นะครับดังนั้น สภาวะทางการเงินของรายได้ที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยนะครับมันยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยลื่นไหลนักนะครับให้สภาวะการขาดสภาพคล่อง จะลงทุนจะบริหารจัดการอะไรต่างๆมากมายเนี่ยต้องคิดให้ดีก่อนเสมอนะครับหรือใครที่กำลังมีความรู้สึกว่า อยากจะ กู้ยืมเงินนะครับหรือว่าเงินมันไม่เพียงพอเนี่ยนะครับ ให้คุณไปหาคนที่ร่างท้วมๆตัวใหญ่ๆนะครับคนลักษณะแบบนี้ถึงจะให้หรือจะช่วยคุณได้แต่ถ้าเกิดคุณไปหาคนที่นอกเหนือจากคนท้วมๆใหญ่ๆหมดสิทธิ์นะครับเขาไม่มีปัญญาที่จะให้หรือเขาอาจจะตั้งใจไม่ให้กับกับตัวคุณก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าสถานการณ์ทางการเงินคุณค่อนข้างเหนื่อยนะครับเพราะว่าถ้าแปดดาบขึ้นมาเนี่ยเรียกว่ามืดแปดด้านแล้วนะครับมันอยู่ในอารมณ์ที่หนึ่งตาก็โดนปิดตัวก็โดนรัดและมันจะทำอะไรได้คล่องแคล่วว่องไวมันก็คงที่จะยากดังนั้นช่วงทางทางการเงินก็ยังเป็นอะไรที่ ยังต้องเตรียมรับมือกับมันนะยังต้องเตรียมรับมือกับกับสิ่งที่มันเข้ามาอยู่แสดงว่ามันยังไม่มีช่องทางใหม่ๆของรายได้ที่จะเข้ามาทำการเติมเต็ม ในส่วนของการเงินในขณะนี้ นะฮะเพราะการที่มันได้มาเนี่ยมันจะได้มาในวิธีการที่มันไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่นักนะครับดังนั้นใครที่ทำธุรกิจหรือใครที่มีลู่ทาง เอ่อเกี่ยวกับทางการเงินที่ผิดๆเนี่ยโอเควิธีการเหล่านี้มันอาจจะเป็นเป็นวิธีการที่จะนำมาซึ่งรายได้ของคุณก็ได้แต่การที่รู้ว่ามันผิดแล้วไปทำเนี่ยไอ้นี่ก็ต้องตัวใครตัวมันนะครับระวังตัวเองเออหมอดูไม่เกี่ยวนะครับอาจารย์ไม่เกี่ยวนะครับดังนั้นคือความหมายให้คุณรู้ว่าคุณจะมีวิธีการผิดๆในการที่จะได้มาอยู่เหมือนกันสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนแหละนะครับ และอย่างหนึ่งคือให้ระวังเรื่องของการมีปากเสียงกับพี่น้องของตัวเองนะเขาเรียกว่าปากเสียงเนี่ยมันไม่ย่อมกันนะครับอาจจะพิษกันด่ากันทะเลาะกันขัดแย้งต่อกันนะครับดีนะที่มีผู้ใหญ่ถ้าคุณมีแม่อยู่มีพ่ออยู่เนี่ยเนี่ยคือกรรมการที่ดีที่สุดดังนั้นให้ระวังการกระทบกระทั่งวาทะ กับพี่น้องของตัวเองด้วยนะในช่วงนี้มันมีเกณฑ์อะนะพอมันมีเกณฑ์เข้ามาในการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งคุณก็ไม่ยอมอะนะพอมันเกิดความไม่ยอม มันก็ต้อง ยังไงอะคุณก็ต้องแบบ ระวังตัวเองให้มากมีสติให้สูงเพราะอย่าลืมนะว่าธรรมชาติของตัวคุณเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างหนึ่งดื้อนะเป็นคนที่ดื้อรั้นน่ะมันไปในทางทางดื้อรั้นไม่ค่อยฟังใครยึดความคิดของตัวเองเป็นใหญ่แบบไร้เหตุผลในบางสถานการณ์นะครับเชื่อว่าสิ่งที่ตนเป็นสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่เนี่ย มันมีความรู้สึกแบบมันถูกแล้วอะนะครับการที่คุณจะไปยอมรับความคิด หรือเหตุผลของคนอื่นได้เนี่ยนะครับมันค่อนข้าง ต้องใช้ความพยายามสูงนะคนนั้นต้องเจ๋งจริงคนนั้นต้องรู้จริงคนนั้นต้องเข้าใจจริง มันต้องมีวิธีการในการที่จะทำให้คุณเชื่อหลายๆครั้งหลายๆวิธีหลายๆ หลายๆเหตุการณ์อ่ะคุณถึงจะเชื่อว่าคนคนนั้นใช่แล้วคุณถึงจะยอมรับเขาดังนั้นธรรมชาติของตัวคุณเองมันไม่ได้ใช่ว่าจะเป็นคนที่ยอมรับใครง่ายๆฉะนั้นในช่วงของ ปีใหม่ มกราเนี่ยนะครับให้ระวังเรื่องการ มีปากมีเสียงกันกับพี่น้องหรือเพื่อนร่วมหรือว่าคนใกล้ตัวเรานี่แหละนะอาจจะไม่ใช่เพื่อนร่วมงานก็ได้อาจจะเป็นคนที่เป็นพี่น้องหรือญาติของเราเนี่ยนะครับมันจะมีอารมณ์ลักษณะแบบนั้นเนี่ยให้เกิดหรือมีเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องแบบเนี้ยให้เกิดขึ้นเกี่ยวกับตัวคุณดังนั้นต้องระวังเรื่องการกินการดื่มการสังสรรค์นะครับ ถ้า น้ำเมามันเข้าตัวเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเพี้ยนแล้วก็ใจใหญ่ใจนักเลงขึ้นมาโดยโดยขาดสติได้ค่อนข้างง่ายดังนั้นเรื่องนี้อยากให้ระวังเพราะชนวนของมันมันมาจากคำพูดนะครับนะให้เข้าใจแบบนี้ว่าชนวนมันมาจากคำพูดที่ทำให้เกิดการ ทะเลาะกันได้หรือขัดแย้งกันได้กับ ภายในครอบครัวของตัวคุณเองนะครับหรือแม้กระทั่ง ถ้าเกี่ยวเรื่องแฟนถ้าแฟนมันเกี่ยวเรื่องเงิน การทะเลาะหรือการ ปะทะกันกับคนรักเนี่ยสาเหตุมันมาจากเรื่องของการเงินนะครับอาจจะ ใช้จ่ายเงินเกินไปหรือหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับการเงินเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวแปรที่ทำให้เกิดการทะเลาะภายในด้วยเหมือนกันถ้าเกี่ยวคนรักนะแต่ถ้าไม่เกี่ยวคนรักคือพี่น้องมันคือเรื่องคำพูดคำจาแบบประชดประชันกันนะบอกใส่กันหรือเหน็บแนมกันบ้างอะไรเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์ลักษณะแบบนี้ในช่วงของเดือนมกราคมต้องระวังถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานั่นแหละคุณรู้ตัวเลยว่าเฮ้ยสติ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 นะย้ำตัวเองสติสติสตินะสตังว่ากันอีกเรื่องนึงเอาสติมาก่อนนะเพราะว่าถ้าสติมันมาไม่มาปัญญาไม่เกิดพอปัญญาไม่เกิด มันจะทำอะไรก็ได้พอมันทำอะไรก็ได้มันอาจจะถึง โอ้โหถึงโรงพงโรงพักนะถึงขั้นมีปัญหากันถึงขั้นต้อง ตำรวจเข้ามาไกล่เกลี่ย ลักษณะแบบเนี้ยนะครับก็ต้องพึงระวังให้กับตัวเองด้วยนะครับอ่ะมาดูในรูปแบบของกิจการเจ้าของกิจการเจ้าของบริษัทกันบ้างนะครับช่วงนี้ ก็พยายามหมั่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับเพราะว่ารู้สึกคุณไม่ค่อยไหว้เลยนะคุณไม่ค่อยได้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณไม่ค่อยจะอะไรมันมัวแต่ยุ่งยุ่งในการจัดการจัดงานหรือทำอะไรคุณเหมือนเหมือนไม่ค่อยสนใจท่านนะนะดังนั้นอยากให้สนใจท่านหน่อยเพราะว่าตอนนี้ที่ขึ้นมาเตือนให้สนใจกูบ้างนะครับปีใหม่แล้วอะไร มึงอย่าทำเหมือนปีที่ผ่านมาเลยกูรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วนี่อะไรทำนองนี้นะครับดังนั้นให้ใส่ใจท่านบ้างท่านมีความรู้สึกว่าเออที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้อะไรนะตกมาปีนี้ก็อะไรกันฉันบ้างอะไรทำนองนี้นะครับ มันถึงจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ ดีขึ้นมานะครับแล้วก็ค่อยมาช่วยหนุนนำในสิ่งที่คุณกำลังจะทำธุรกิจที่คุณกำลังอยากจะไปต่อเนี่ยมันจะได้มีพลังในการที่จะเดินต่อไปได้นะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะเหนื่อยนะเออคุณจะมานั่งแค่รอเพียงอย่างเดียวมันไม่ได้คุณต้อง นะ หาตัวพึ่งบ้างตัวพึ่งคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอย เสริมคุณนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้ครับถ้าพูดถึงเรื่องของลูกหลานนะครับก็ลูกหลานก็สนุกสนานเฮฮาดีนะครับอาจจะมีดื้อๆบ้างเอาใจตัวเองบ้างก็นิดๆหน่อยๆนะยังไม่มีอะไรที่น่าห่วงนะครับสำหรับ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับแม่ค่อนข้างห่วงเยอะนะเออคนที่เป็นแม่เนี่ยค่อนข้างห่วงห่วงห่วงลูกมากนะคนที่เป็นแม่นะครับ อ่าก็คือเมียของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนี่แหละนะครับค่อนข้างมีความห่วงกับ ลูกคนนี้ค่อนข้างสูงเป็นกรณีพิเศษนะครับดังนั้น ใครก็แล้วแต่นะครับที่มีบุตรมีลูกเนี่ยคือถามว่ามันคำว่าห่วงมันมันมีอะไรที่น่าห่วงมากไหม คือในช่วงเดือนมกราคมก็ไม่มีอะไรที่น่าห่วงแต่ส่วนใหญ่เขาจะติดเล่น ติดสนุกบอกอะไรเขาก็ไม่เขาจะห่วงแต่เล่นอะไรสักนี้ถ้าเป็นเด็กนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะมีความรู้สึกว่าค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะครับพ่อแม่บอกอะไรไปก็เหมือนหูทวนลมนะเหมือนจะใส่ใจแต่ก็ไม่ใส่ใจแต่คนที่ใส่ใจเราก็คือคนที่เป็นแม่ค่อนข้างมากเท่านั้นเองนะครับส่วนลูกน้องครับลูกน้องก็นะถือว่า เอาการเอางานดีนะอ่ะไม่ใช่ไหมส่วนลูกน้องมีความรู้สึกว่า เขาก็อยากจะผ่อนคลายอ่ะผมต้องใช้คำว่าเขาเขาก็อยากจะผ่อนคลายดังนั้นเราเป็นเจ้าของกิจการก็ พยายามหาจังหวะเลี้ยงปีใหม่ให้เขาบ้างนะถึงเราจะเป็นกิจการเล็กๆถึงไม่ใช่ระดับบริษัทใหญ่ๆที่มันมีงบประมาณในในแต่ละปี แต่คุณเป็นเจ้าของกิจการคุณมีลูกน้องคนสองคนอะไรเงี้ยก็พยายามพาเขาเลี้ยงปีใหม่หรือพาเขาไปอะไรเงี้ยเฮฮาสังสรรค์มาเขาก็อยากที่จะสนุกนะครับมันเป็นสัญญาณที่ คือคุณลองสังเกตดูสีหน้าลูกน้องคุณนะถ้ามันไม่ happy ถ้ามันรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ ไม่มีความสุขนั่นแหละครับเขาอยากจะมีความสุขเขาอยากจะผ่อนคลายในฐานะของลูกน้องบ้างก็จัดให้เขาหน่อยนะเออลองจัดให้เขาหน่อยนะครับส่วนเรื่องของคดีความนะครับ ส่วนเรื่องของคดีความเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะจะฝากบอกไว้ก็คือว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคดีความที่มันติดมันค้างมันไม่ไปไหนมาไหนสักทีเนี่ยนะครับก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะได้รับคำตอบที่ดีนะครับมันเหมือนกับคุณจะชนะคดีความนะหลังจากที่ต้องเป็นคดีเก่าที่ค้างมานานไม่ได้สนใจไม่ใช่คดีใหม่นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นคดีใหม่เนี่ยนะครับมันอยู่ในขั้นตอนที่คุณต้องรอนะครับเพราะมันมันเหมือนกับเขาอาจจะไปดองไว้ก่อนนะนะแต่พอสักระยะเวลาหนึ่งเนี่ยมันก็จะเริ่ม ก็คือคือต้องเริ่มติดตามอีกทีหนึ่งแต่คนที่มีคดีที่เกี่ยวกับ เคยเคยมีคดีกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับแล้วคุณก็ทวงถามไม่ไปไหนมาไหนสักทีเนี่ยก็เริ่มที่จะได้รับคำตอบที่ดีนะครับให้กับตัวคุณด้วยเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องความรักครับความรักก็อย่างที่บอกนะครับว่า ช่วงนี้มันอาจจะมีปัจจัยในเรื่องของการ เกี่ยวกับเรื่องเครดิต ถ้าแฟนคุณไปยืมเงินมาเนี่ยปัญหาจะเกิดขึ้นในบ้านเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองดังนั้นให้ระวังเรื่องของการกระทบกระทั่งการ ลงไม้ลงมือการทะเลาะวิวาทนะครับกับคนรักได้เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่ในขณะนี้นะครับภายใน ครอบครัวคุณภายในเรื่องของคนสองคนนี่แหละนะครับอาจจะไปติดหนี้ติดสินมาแล้วก็มารับรู้ทีหลังแล้วอาจจะ โมโหอะไรทำนองนี้นะก็ให้ คุยคุยกันดูนะครับลองหาทางออกร่วมกันดูนะครับจากไหนกับเป็นผัวเมียกันแหละเนาะ นะ มาดูในเรื่องของ มรดกที่ดินกันบ้างนะครับช่วงนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่คืบหน้ามากนะครับอ่าก็แค่เป็นข่าวที่แทรกๆมาว่าเออเร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้แหละนะครับก็ยังไม่มีอะไรมากมายส่วนใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็พอได้ค่าขนมนิดๆหน่อยๆนะครับไม่มากนะก็มีงานเล็กๆเล็กๆเข้ามาช่วยทำให้รู้สึกเออยังมีค่าน้ำมันอยู่นะครับก็ส่วนที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับโดยส่วนใหญ่นะครับสิ่งที่คุณรอคอยหรือคาดหวังครับไม่ได้เป็นอย่างที่ใจปรารถนาสักเท่าไหร่นักอืมอย่างที่บอกครับว่ามันมาตั้งแต่เริ่มต้นดังนั้นคุณต้องใช้ความพยายามคุณต้องวางแผนให้ดีคุณต้องมีตัวช่วยที่แข็งแรงพอนะที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุน ในความเป็นตัวคุณแต่ถ้าเกิดเป็นคนไกลหมดสิทธิ์เลยนะครับถ้าคุณมีคนที่อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศแล้วคุณอยากจะขอความช่วยเหลือจากเขาเนี่ยหมดสิทธิ์เลยลืมไปเลยนะครับมันไม่แคร์มันไม่สนใจอ่ะสุดท้ายคือคำพูดที่เราได้ยินมันกลับ สร้างความเจ็บปวด ในใจให้กับเรามากกว่า <laughs> ก็ไม่รู้ยังไงว่าคุณมีความสัมพันธ์กันถึงขั้นไหนนะเออเวลาที่เดือดร้อนมา โดยเฉพาะเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างยากนะครับ ส่วนใครที่โสดอ่ะมองเรื่องของคนโสดกันบ้างนะครับคนโสดต้องตัดสินใจชัดเจนนะครับว่าถ้ามันมีใครเข้ามาที่พร้อมจะอุปถัมภ์ค้ำชูหรือเลี้ยงดูเราเนี่ยก็อยู่ที่คุณตัดสินใจโชะเลยนะ ถ้าไม่มีป๋าก็จัดไปสิเนาะเออมีคนเอาเงินมาให้ใส่เนี่ยไม่ยันยังล่ะนะครับก็ใส่ตัวเนาะนะครับเงินบ่ได้ก็ยังไปก็แล้วแต่นะ <laughs> มันก็อยู่ในอารมณ์ลักษณะอย่างนี้แหละครับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับถ้ามันมีเข้ามามันจะมาเข้าแบบโป๊ะๆนะครับเข้ามาแบบไม่คาดคิดนึกภาพไหมครับเพราะคุณจะเจอสถานการณ์ที่คุณไม่เคยคิดหรอกครับ ในคือสโคปใหญ่สโคปหนึ่งของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน ในช่วงเดือนมกราคมคุณมักที่จะเจอเหตุการณ์ที่คุณไม่เคยคิดไว้ก่อนไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะเป็นแบบนั้นไม่เคยคิดว่ามาก่อนว่ามันจะเป็นแบบนี้ แต่บทมันจะเป็นคือ มันมาแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บมันมาตามอารมณ์เลย นะครับฉะนั้นพอมันมาตามอารมณ์เนี่ยมันคือสิ่งที่คุณต้องต้องต้องรับมือมันให้ได้นะเออถ้ารับมันไม่ได้เนี่ยก็ มันแรงอ่ะมันมีจังหวะที่จะ ประทะนะมีจังหวะที่จะกระทบกระทั่งกันอยู่ สูงพอสมควรนะครับ อ่ะมาดูในเรื่องราวของงานกันบ้างนะครับงานจะดีต้องมาจากวิธีที่ไม่ถูกต้องเสมอ <laughs> นี่แหละครับวัน วัน วันพุธกลางคืนเนี่ยมันจะมีงานที่มัน ผิดปกติหรือถ้าคุณค้าของหนีภาษีอย่างนี้นะครับก็จะดีนึกภาพไหมเออเป็นงานหนีภาษีนะหรือถ้าคุณอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณก็ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนกับเขาเอ่อโดยเฉพาะสุภาพสตรีอะไรลักษณะนี้ครับลักษณะอย่างนี้นะครับมันต้องมีอะไรที่ แลกกันนะนะเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยผมใช้คำว่ามันเด่นในเรื่องของคำว่าชู้สาว มากๆนะคุณต้องยอมเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อได้อะไรบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละ นะก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่คุณจะคิดจะเจอแต่เรื่องของหน้าที่การงานก็มีความ เราก็ยังอยู่กับมันได้ด้วยความรักความใส่ใจนะครับถ้าเป็นคนที่มีงานอยู่แล้วแต่ส่วนคนไหนที่อยากได้งานอย่างเงี้ยนะครับหรือคนไหนที่อยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมันเกี่ยวกับเรื่องการเพิ่มเติมแต่ถ้าเกิดคุณสิ่งที่คุณเป็นอยู่โดยส่วนใหญ่ก็ปกติอยู่แล้วนะครับไม่มีอะไรมากมายแต่ถ้าเกิดคุณจะทำงานที่มันผิด กฎหมายเนี่ยนะครับทางสีเทาๆเนี่ยนะครับคุณก็ต้องกล้าแลกนะผมไม่ใช่ว่าคุณต้องกล้าแลกนะครับเพราะถ้าคุณกล้าแลกคุณก็กล้าได้สุดท้ายคือมันมีโอกาสที่จะได้สูงมากกว่าที่จะไม่ได้ถ้าคุณกล้าที่จะแลกกับมันด้วยเหมือนกันนะครับส่วนโชคลาภนะครับช่วงนี้ก็ ยังไม่ค่อย เด่นชัดนะครับยังไม่ค่อยเด่นชัดอะไรมากมายโดยส่วนใหญ่ก็ มันก็มาจาก ความเป็นครอบครัวเนี่ยนะครับความเป็นครอบครัวนะครับเกี่ยวกับเป็นทางพ่อนะทางผู้หลักผู้ใหญ่อะไรทำนองนี้นะครับที่จะคอยช่วยเหลือทางด้านของการเงินแต่ถ้าเกิดเป็นพี่เป็นน้องเป็นแฟนเป็นอะไรมันค่อนข้างขัดแย้งแล้วก็จะมีปัญหากับเรื่องของการเงินกันอยู่นะครับอยู่พอสมควรแต่คนที่จะเป็นหลักได้ให้กับเรา ก็คือคนที่เป็นพ่อหรือเป็นแม่หรือเป็นผู้ใหญ่ที่นอกเหนือจากความเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องนะครับที่จะเข้ามา อ่ะมาดูไพ่ตัวสรุปกันบ้างความสรุปเนี่ยนะครับก็เด่นชัดครับให้ระวังเรื่องของเหตุการณ์ที่มันไม่ค่อย ไม่ค่อยเต็มเนื้อเต็มตัว เรียกว่าปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนะครับอืมแล้วก็ให้ระวังเรื่องของ การทำผิดศีลนะในช่วงของเดือนมกราคมนี้ให้มากๆด้วยก็แล้วกันนะครับอ่ะ อะไรที่มันถึงเวลามันก็ต้องย่อมถึงเวลาละมาดูไพ่สรุปกันของความเป็นพุทธะนะครับความเป็นพุทธะคือบางครั้งบางเรื่องนะคุณรู้อยู่แก่ใจว่ามันจะเกิดแบบนี้ บางครั้งบางเรื่องคุณรู้อยู่ว่า มันจะเป็นยังไง แต่คุณก็พยายามที่จะยอมรับสภาพมันให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันแสดงว่า บางเรื่องมันอาจจะรู้แต่คุณก็ ยอมยอมยอมที่จะทำมันนะยอมที่จะทำผัดยอมที่จะทำมันเพื่อให้มันจบจบไปเพื่อให้มันเคลียร์กันไปลักษณะอย่างนี้นะครับอ่ะนี่คือดวงของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับผมอาจารย์พัฒน์ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรรายการเส้นทางดวงก็ถือว่าครบทุกวันไปแล้วนะครับสำหรับเทศกาล ปีใหม่นะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าสู่ปีหนูทองนะฮะปีหนูเนี่ยเขาบอกว่าเป็นปีที่หนึ่งไม่อยู่กับที่ขยันขันแข็งซอกซอกแซกแซกหาอยากหากินไปเรื่อยเห็นหนูปะมันก็จะไปสนุกสนานแล้วไม่ใช่หนูมันไม่ค่อยอยู่ที่อ่ะมันเป็นปีที่ ทุกคนต้อง active เป็นปีที่คนทุกคนจะต้องแบบดิ้นตายอ่ะนะถ้ามองในสภาวะเศรษฐกิจใหญ่ของประเทศเนี่ยเป็นปีที่ประชาชนต้องดิ้นตายนะเขาเรียกว่าหนีตายครับหาอยากหากินบ่พออยากบ่พอกินก็ต้องเอาแนวไหนบ่พอมีก็ต้องเฮ็ดนะครับมันเหมือนว่ามันเป็นปีที่คุณค่อนข้างเลือกไม่ได้เพราะมันเป็นปีปีหนูนะครับมันไม่เหมือนปีหมู แต่ถ้าเป็นหมูเนี่ยนะครับโอเคมันอาจจะนอนกินได้แต่หนูมันนอนกินไม่ได้มันต้องหากินนะดังนั้นประเทศเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิ่งที่ผมเห็นเด่นชัดอีกเรื่องนึงคือเรื่องของการดิ้นตายกับสองเรื่องของชู้สาว ที่จะค่อนข้างโดดเด่นมากคนคนจะเริ่มหาเงินในวิธีการที่ง่าย ธุรกิจ โสเภณี ตรงนี้ขอตรงๆนะธุรกิจโสเภณีจะเด่นมาก คือขายตัวง่ายง่ายกว่าหรือเงินง่ายนะครับดังนั้น ผมห่วงผมห่วงประชาชนผมห่วง คน ทุกคนที่อยู่ในประเทศนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มันเด่นขึ้นมามากๆที่ผม ที่ผมเห็นนะนะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าห่วงอยู่สองอย่างคนดิ้นตายกับคน ขายโต <laughs> เยอะขึ้นนะโสเภณีเยอะขึ้นหรือคนที่เลือกวิธีการหาเงินง่ายๆโดยการใช้ความสวยความสาวของตนเนี่ยนะครับเข้าไปหาที่พึ่งหาที่เกาะ มันก็ ไม่รู้เป็นเวรเป็นกรรมยังไงของประเทศไทยนะครับอ่ะโอเค ก็สุดท้ายท้ายสุดแล้วก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับจงมีแต่ความสุขและก็ความเจริญคิดทำสิ่งใดก็ขอให้อยู่ในศีลขอให้อยู่ในธรรมนะครับขอให้อยู่ในความถูกต้องนะครับอย่าเบียดเบียนคนอื่นมีอะไรแบ่งปันกันได้ก็ช่วยกันแบ่งปันมีอะไรที่ช่วยกันได้ก็ช่วยกันทำไปนะครับผมอาจารย์พัฒน์ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรก็ขออวยพรให้กับทุกท่านทุกคนนะครับที่เกิดในวันพุธกลางคืน จง ผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆนะครับที่มันเป็นอุปสรรคให้ของอ่าที่มันเป็นอุปสรรคของตัวเอง ติดขัดตรงไหนก็ขอให้ราบก็ขอให้ลื่นด้วยก็แล้วกันนะครับสวัสดีคุณชาลิสาด้วยนะ สวัสดีครับคุณ นันทิชาด้วยนะครับเกิดวันอาทิตย์ไปย้อนดูได้เลยนะครับตอนนี้ครบทุกวันแล้ววันพุธกลางคืนเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับก็ขอให้ เฮงๆรวยๆโชคดีนะครับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร่ำรวยร่ำรวยสุขสำเร็จกันทุกท่านทุกคนสวัสดีครับ